ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์โดยไทยทีวีสี่ช่องสามให้ท่านชมจนถึงบ้านรางวัลมูลค่ากว่าแปดล้านบาทติดตามชมยกต่อไปครับ
อ่ะคุณอุทัยทัพอาสาหัวหน้าคณะโต ราชทัณฑ์ยิมนะครับเชิญคนวงการมวยร่วมทำบุญทอดกฐินครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่สิบสองตุลาเวลาบ่ายโมงครับ
มาบนเวทีโอ้โหลูกนี้เป๋เลยเป๋แล้วเป๋โอ้โห ไม่ตามนะครับเอาจอยางโอ้โหก็ถ้าต่อยตามสูตรเลยเตะขาและเล่นหมัด ศักดิ์สงคราม สี่มนุษย์ไม่เดินไม่ได้นะครับ แม่ฝีมือนี่ต้องต้องยกยกให้เลยจอมยุทธครบเครื่องศักดิ์สงคราม
สมราคานะครับลูกศิษย์ของสามารถพยัคฆ์อรุณ นักชกสองแบบ แต่ว่าแค่เป๋เฉยๆครับสี่มนุษย์ เอาไม้หน้าสามหัวนี่ยังไม่รู้ว่าหล่นหรือไม่หล่นคุณสมิงขาว
ยกนี้ก็ต้องหาเรื่องแล้วนะครับหาเรื่องแตกหักแล้ว ไม่หาเรื่องไม่ได้แล้วนะครับสี่มนุษย์
เมื่อสักครู่นี้เป๋ธรรมดาแต่ถ้าเป๋สุชาติเกิดเมฆนี่ดังกว่าเยอะนะครับ
โอ้เป๋ตอนนี้ สมัยก่อนถ่ายทอดเขาสากาแล็กซี่เขาอู้
โอ้ ย
เน้นและเลือกเป้าศักดิ์สงครามเอาต่อย โอ้เอาปังโต สวยคุมไป
เตะได้เตะไปครับในใจของสี่มนุษย์
ยัง
เอาละครับ เป็นเป็นประเภทกระท้อนคุณสมิงขาวสี่มนุษย์นี้ต้องโดนทุบก่อน
ต้อง
อ่าต้องโดนทุบก่อน
เอา ไม่ทุบไม่หวาน
อ่าโดนทุบแล้วเดี๋ยวจะออกออกรสชาติ
โอ้โหเน้นเลือก เน้น ความเป็นมวยนี่ต้องยอมรับเป็นมวยกว่าเยอะ แต่ว่าเรียนให้ทราบเนี่ยที่นกเรียนให้ทราบต้องเอาไม้หน้าสามขึ้นไปหวดด้วย สี่มนุษย์
บนเวทีนั้นธันวุฒิรังรองนสอนนะครับ ยอดเยี่ยมของการกีฬาโอ้โห เตะได้เตะไปนะครับศักดิ์สงครามหยุดหยุดเมื่อไหร่ยุบเมื่อไหร่เป็นทีของสี่มนุษย์แน่ครับ
กลับมากลับมาทินเก่าทินเก่า
อ่าอ่า
ทินเก่าเอาแต่บังได้หมดศักดิ์สงอ้าวโตสวย ยังเข้าไม่ติด
ต้นอ่าต้นรับปลายจะจ่ายทั้งต้นทั้งดอกหรือเปล่าครับ
ทุกลูก
ศักดิ์สงครามก็เตะเพลินเลยนะครับ
เออ
ซ้ายทีขวาที ต้องเร็วกว่านี้นะครับสี่มนุษย์ ถ้าชามแห้งชามน้ำชามไม่ได้คุณสมิงขาว
โอ้โหโดนอีกแล้ว
ต้องเร็วต้องเร็วต้องเร็วไม่นั้นเข้าร่องแข้งอ้าวพักก่อน
ติดตามชมยกสี่ครับ
อ้าววันนี้ สิบเก้านาฬิกาครับที่สนามมวยเวทีค่ายสุรศักดิ์มนตรีที่ลำปางนะครับ ไปดูนะครับ ก้องศักดิ์กับเพชรเอกพลตรีอุกิจจักรแฟนๆไปติดตามกันที่ลำปางครับ
บนเวทียกสี่เป็นยกนี่เป็นถิ่นของข้าแล้วสี่มนุษย์บุกมาเป็นถิ่นแล้วยกนี้ปล้ำแล้ว ตีได้หรือเปล่านี่ครับ มาแต่ว่าศักดิ์สงโอ้โห มาเสียอาการเลยนะครับสี่มนุษย์
เอาละครับเกาะได้แต่ว่าเหลี่ยมมวยเหลี่ยมตัว โดนหักโดนบิดเอาละครับ ถ้ายกนี้ไม่ถึงตัวก็ลำบากครับสี่มนุษย์โอ้โหแข้งของศักดิ์สงคราม เตะเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมา ต้องวิ่งใส่แล้วคุณสมิงขาว
มาแกไล่
เดินไม่ทันแล้วเดินไม่ทัน
ไล่ยังไม่โจร ไล่ยังไม่โจรไล่ยังไม่โจร ไล่ยังไม่โจรอ้าวเริ่มตีได้แล้วตีได้แล้วโอ้โหพลิกล้มอีก เม้มปากแล้วสี่มนุษย์ โอ้ยมีอะไรต้องแจกหมดแจกหมดอ้าวล็อก ล็อกเด้งมาทีนึง
อยู่ที่สี่มนุษย์นะครับจะคว้าคอศักดิ์สงครามได้ไม่ได้ อาวุธอยู่ที่กายนะครับรอบตัวครับหมัดเท้าเข่าศอกป้ายหน้าไว้ โอ้โหจับสี่มนุษย์บิดหงายท้องเลยครับ อ้าวเคาะไปเคาะไปเคลียร์ล่าง
แม่แต่วันนี้แกมีลูกแก้มา มีลูกแก้มาดีเลยอ่ะศักดิ์สงครามแกพยายามตัดตัดให้เป๋ก่อนโอ้โห ล็อกล็อกแล้ว
ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ สวรรค์ยังไม่ปิดครับสำหรับสี่มนุษย์ เอาละครับ เติมเต็มเมื่อไหร่ยาขยันมาเดี๋ยวเป็นเรื่อง อาวุธเยอะครับศักดิ์สงครามไม่เล่นด้วยไม่ประทะด้วยครับ ตบถีบออกข้างมีศอกหักโอ้โห
โอ้โห โดนเยอะมากเลย โอ้โห อาวุธน้อยกว่าเห็นชัดเจนเลยนะครับ
ทั้งแข้งทั้งศอกทั้งเข่า นี่ถ้าเป็นรายอื่นนี่ร้องขอชีวิตไปแล้วครับแต่นี่เป็นสี่มนุษย์
โอ้โห
แฟนๆยังเชื่อหัวใจความแข็งแรงเกาะเกาะไม่เกาะไม่ได้ครับ
แต่ไม่แต่ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยไม่ไหนโอ้โหออกไป อ่าล็อกล็อกได้ล็อกไปอ้าวทำนี่นี่ลูกนี้ลูกแก้ของทางศักดิ์สงครามเลย
ตั้งแขนกดแขนเอาไว้นะครับ ไม่ให้สี่มนุษย์นั้นขึ้นคอครับ โอ้โหเหนื่อยครับสี่มนุษย์พักก่อนครับ
วางจำหน่ายแล้วนะครับเมล็ดฟักทอง เอ สิบหก กรอบหอมมันครับวางจำหน่ายตามห้างแมคโครทุกแห่งใกล้บ้านท่านเมล็ดฟักทองต้อง เอ็ม สิบหก ครับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ Specialist ชุดเครื่องมือสำหรับคนมืออาชีพสินค้าใหม่จาก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ โดยเกรียงชัยวัฒนากรุ๊ปช่างชอบเจสิกครับเพราะว่าเชื่อมอึดทนนานรับประกันคุณภาพสองปีเต็มโดยเกรียงชัยวัฒนากรุ๊ปติดตามสามนาทีสุดท้ายของมวยคู่ที่สองครับ
นักเรียนพลตำรวจรุ่นสามสิบเอ็ดชลบุรีพบปะสังสรรค์กันในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ หาดเจ้าหลาวแหลมเสด็จที่จังหวัดจันทร์ครับ
มาลุ้นกันต่อเหลือสามนาทีสุดท้าย วันนี้ทั้งสิบสามเหรียญนะครับดูคุณสมชายนิติวนากูล ที่พระรามเก้านี่มีค่ายสามค่าย แล้วก็ทุกที่ของสิบสามเหรียญนะครับ ทำไม่ได้ เดินก็จริงแต่ว่าเข้าร่องนี่โดนอีกแล้ว แต่ไม่ปะทะไม่ปล้ำเมื่อตีได้ตีไป
กดได้ก็จริงครับทางด้านสี่มนุษย์ แต่ว่าศักดิ์สงครามก็ฉลาดครับลงล่างรวบเอวครับ ดูจะถึงตัวหรือเปล่า ไม่ช้ำเลยนะครับวันนี้ศักดิ์สงคราม โอ้โหดูครับปลิ้นออกมาแล้ววางซ้ายโอ้โห เตะแต่ละเม็ดนี่ ชายโครงล้วนๆครับ นี่ดึงกลับศอกกลับ ทีเด็ดของศักดิ์สงครามครับ โชว์แม่ไม้มวยไทยฮีรันม้วนแผ่นดินครับ สมศักดิ์ศรีครับลูกศิษย์ของสามารถพยัคฆ์อรุณ โอ้โหวันนี้มา top form เลยครับอาวุธ การป้องกันตัว พยายามจะปล้ำฟัดลัดตีครับทางด้านของสี่มนุษย์ แกไหลกับ ไหลลื่นครับศักดิ์สงคราม ปลิ้นออกซ้ายออกขวาตบข้างวางแข้งนี่ครับดึงศอกกลับอีกทีหนึ่ง โชว์เลยครับโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นหลานของครูศิษย์ยอดธงแล้วนะครับ โอ้โหดึงศอกกลับอีกแล้ว จะเล่นรางวัลพิเศษจากแอนตาซินใช่แล้วครับ โอ้โหวันนี้ไม่ถึงตัวครับศักดิ์สงคราม ต้องยอมรับครับเตรียมตัวมาดีครับศักดิ์สงคราม ปลิ้นซ้ายปลิ้นขวาแล้วก็มีศอกกลับแม่พยายามจะเสี่ยงศอกครับสี่มนุษย์ยังไม่หย่าศึกยังไม่ยอมง่ายๆครับเอาละครับ ใช้ให้คุ้มครับทุกวินาที จะโดนหรือไม่ เรียบร้อยครับครบห้ายก สวมกอดเป็นเพื่อนกันครับหลังจากห้ำหั่นกันมาแบบสนุก อ่าก็เต็มที่เต็มถังแล้วครับสี่มนุษย์ไล่ไม่จนสังเวียนครับ เดี๋ยวรอการรวมคะแนนแล้วก็จะประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการ มีรางวัลพิเศษจาก ผลิตภัณฑ์ยาค้ายาตามาแดงอีกห้าหมื่นไปดูภาพช้าก่อนครับภาพไฮไลท์รวมๆครับ นี่ครับสีสันข้างสังเวียนครับ มาเชียร์สี่มนุษย์ครับ นี่ครับจังหวะบิดจังหวะ สุดท้ายก็พยายามจะใช้ศอกครับ แต่ว่าหนามยอกเอาหนามบ่งครับศักดิ์สงครามสับเข้าไป นี่ครับฮิรันม้วนแผ่นดิน พยายามจะทิ้งหมัดนะครับไพ่ใบสุดท้ายครับแม่ไม่โดนครับ ไปพบคุณดำรงตายทองหรือว่าคุณสมิงขาวบนเวทีเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับ ผลคะแนนของกรรมการทั้งสามท่าน กรรมการพิจิตรพรหมคงให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด กรรมการอวยพรเขียวกุ้งให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด กรรมการธวัชชัยทองฤทธิ์ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด ในโอกาสนี้ขอ